ออกกำลังกายเพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อสะโพกและข้อเท้ากันค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ หมอเมย์นะคะ วันนี้มาพาเพื่อนๆออกกำลังกายเพิ่มพิสัยข้อต่อสะโพกแล้วก็ข้อเท้ากันค่ะ ภาษาอังกฤษเราก็จะได้ยินกันบ่อยๆนะคะสำหรับ Hip Mobility แล้วก็ Ankle Mobility นั่นเองค่ะ คนที่ ต้องการ performance และต้องการศักยภาพของการออกกำลังกายที่ดีขึ้นอย่างเช่นวิ่งเร็วขึ้นนะคะ เพิ่มช่วงการสไตร์ของช่วงก้าวดังนั้นน่ะการออกกำลังกายเพิ่มพิสัยข้อเป็นหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยที่สามารถทำให้เพื่อนๆสามารถเพิ่มศักยภาพได้โดยที่ไม่ต้องซ้อมเยอะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะ ส่วนแรกหมอเมย์จะพา mobility ในส่วนของข้อเท้าก่อนนะคะ ข้อเท้าจริงๆมันไม่ใช่แค่ข้อเท้าอย่างเดียว ข้อเท้าเป็นข้อต่อเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะคะ ตรงบริเวณทั้งตัวเท้าเองและตัวข้อเท้าด้วยนะคะ รวมถึง mobility สำคัญอันนึงก็คือ mobility ของนิ้วเท้า ถ้าเราสามารถ push off ไปได้ดีๆ คือถ้าข้อต่อ ของเราเนี่ยขยับได้ดี การ push off เวลาเราดีดตัวออกไป นึกภาพออกใช่ไหมตอนวิ่งเลยดีดเด้งตัวออกไปปั๊บเนี่ย มันก็จะมีแรงส่งของฝ่าเท้านะคะ เอ็นฝ่าเท้า เด้งดี ก็สามารถมีคาร์บอน ที่ฝ่าเท้าของเราเองได้ ท่าแรกนะคะ เหมือนไหว้พระเลยค่ะ ยังไหว้พระกันอยู่ไหมคะ นั่งบนส้นเท้า นั่งลงไปค่ะ กดลงไปให้เต็มที่ อาจจะมีตึงๆ เจ็บๆบริเวณ นิ้วโป้งอยู่บ้างนะคะ บางคนนิ้วก้อยลอยขึ้นมานะคะ พยายามจับมันค่ะ วางลงไป แล้วก็กดน้ำหนักลงไปให้เต็มที่นะคะ ถ้าท่านี้ผ่านลองเพิ่ม เป็นท่าถัดไปดูค่ะ ท่าถัดไปจะคล้ายๆกับท่าโยคะนะคะ เราจะตั้งเท้าขึ้นมา น้ำหนักอยู่ที่จมูกเท้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ส้นเท้าเราเนี่ยให้วางอยู่ในแนวเดียวกับก้นกบของเรา ฝ่าเท้าเราก็อีกข้างหนึ่งก็วางเฉียงไป พยายามดันตัวให้ตรงนะคะ น้ำหนักอยู่ตรงกลาง ลงไปตรงนี้ เราจะดัดข้อนิ้วโป้งตรงนี้นะคะ ลองนั่งดู สิบ วินาทีนะคะ หรือ ยี่สิบ วินาที ค่อยๆทำเท่าที่ทำได้นะคะ ถัดมาเรามาเพิ่มพิสัยของข้อเท้ากันบ้างค่ะ นั่ง เหมือนคุกเข่า ตั้งเท้านิดนึง แล้วก็ค่อยๆโน้มลำตัวไปด้านหน้า พยายามไม่ให้ส้นเท้าเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ กดลงไป ดึงอุ้งเท้าเปิดขึ้นเล็กน้อย ดึงอุ้งเท้าเปิดขึ้นเล็กน้อยอย่าให้เท้าแบนเทลงไปแล้วก็ค่อยๆกดไปด้านหน้าเราอาจจะตึงที่เอ็นร้อยหวายหรือว่าจะตึงที่บริเวณข้อเท้าด้านหน้าก็ได้ ถัดมาท่าที่สาม ทีนี้เรายืดข้อเท้าด้านหน้ามากขึ้นบ้างเมื่อกี้เรายืดด้านหลังละตอนนี้เราจะยืดด้านหน้านั่ง เหมือนไหว้พระแบบ ปล่อยเท้าไปด้านหลังนะคะแล้วก็จับหัวเข่าดึงขึ้นมา ทิ้งน้ำหนักถ่ายถ่ายตัวมาด้านหลังใครที่ตึงมากอาจจะแค่เอาหมอนหนึ่งใบหนุนใต้หน้าแข้งแล้วก็ออกแรงกดเล็กน้อยก็พอถ้ายกไม่ขึ้นนะคะยกขึ้นได้ยกขึ้น ค้างไว้นับสิบวินาทีไปที่สองข้างสบายละ เราสามารถยก ดัน ถ่ายน้ำหนักทิ้งตัวไปด้านหลังแบบนี้ อันนี้ก็จะยืดตึงข้อเท้าด้านหน้ามากๆเลย โลลัง ถ้าโลลัง น้องยุ้ยเคยสอนไปแล้วนะคะอันนี้ ด้วยความ advance ขึ้นเราจะยืดสะโพกด้านหน้า นะคะยืดกล้ามเนื้อ hip flexor นั้น พยายามให้เข่ากับข้อเท้าอยู่ในอะไรเดียวกันนะคะแล้วก็ยกเข่าลอยขึ้นนะคะ ค่อยๆกดลงไปทิ้งน้ำหนักโฟกัสอยู่ที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้ากล้ามเนื้อสะโพกด้านหน้านะคะแล้วก็ออกแรงเกร็งตรงนี้นิดนึงบีบอีกนิดนึง บีบอีกนิดนึงเกร็งอีกนิดนึงเราจะรู้สึกว่าเราสามารถยืดต้นขาด้านหน้าได้มากขึ้นนะคะเมื่อกี้บอกยากเกินไม่ไหวโอเค วางก็ได้ แต่ใช้การเกร็งกล้ามเนื้ออีกนิดนึงเพื่อยืด hip flexor ได้มากขึ้นนะคะถ้าเหนื่อยเกินไปพยายามอย่ากลั้นหายใจสำหรับคนที่ยิ่งมีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงหรือว่าสูงอายุหน่อยอันนี้ทำได้แต่ต้องระมัดระวังมาจาก hip low lunge เสร็จปั๊บ เรามาเป็นท่า pigeon เพิ่มองศาของการหมุนข้อสะโพกสำหรับบางคนที่กดไม่ลงเลย กดไม่ลงเลย ทำแค่นี้ค่ะดึงเข่าดึงเท้าเข้ามาก่อน เนาะแต่ถ้าไหวพยายาม ทำให้หน้าแข้งของเราขนานกับ เสื่อเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆกดลำตัวลงมาเราจะรู้สึกตึงข้อสะโพกด้านขาที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็ค่อยๆพับตัวลงไป อันนี้คือหนึ่ง pigeon นกพิราบตัวหนึ่ง แล้วก็เพิ่มเป็นนกพิราบสองตัวเราดึงเท้าเข้ามาหากันค่ะแล้วเรานั่งไขว้แบบนี้แล้วลองพับตัวลงไป เราจะตึงทั้งสองข้างแล้วก็จะขัดกันได้มากขึ้นนะคะ สุดท้ายนะคะลองดูเราเริ่มจากการ นั่งคล้ายๆกับซูโม่สควอตหรือว่านั่งยองแถวบ้านเรียกว่านั่งยองเข้าห้องน้ำนั่นเองเรากางขาออกไปนิดนึงค่ะหัวเข่ากับข้อเท้าให้อยู่ในแนวเดียวกันพยายามให้ฝ่าเท้าเปิดออกไปเยอะๆนะคะ ใช้มือดันไปที่หัวเข่า แล้วก็ออกแรงบิดลำตัว เพื่อยืด ขาหนีบด้านนี้ เมื่อเป็นท่าที่ advanced ท่าที่ยาก มันมักจะมากับโอกาสของการบาดเจ็บเสมอค่ะ ให้ดูร่างกายตัวเอง โฟกัสที่การหายใจ ทุกๆ ครั้งไม่ว่าจะเป็นการยืด การเพิ่ม mobility ข้อต่อ ยังต้องสามารถหายใจได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเกินไป แสดงว่า เราอาจจะกลั้นนะคะ ลองค่อยๆ ปรับ แน่นอนมันไม่ได้ทำได้แบบว่าดีที่สุดตั้งแต่ครั้งแรก ๆ เลย เราก็ค่อยๆ ปรับแล้วก็ฝึกหายใจมากขึ้นนะคะ ใครที่ทำแล้วเกิดการ overstretch หรือว่าเกิดการบาดเจ็บหลังจากที่ออกกำลังหรือว่าเพิ่มพิสัยข้อไปแล้วเนี่ย สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อันเนี้ยอาจจะต้องใช้ความเย็นเข้ามาช่วย อาจจะต้องพักการยืดเหยียดแบบ advance หรือว่ายากๆไปก่อนนะ ใครที่รู้สึกว่าชอบแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe YouTube ของพวกเราไว้ด้วยนะคะ วันนี้หมอเมย์ไปแล้ว สวัสดีค่ะ